สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้านลุงดำครับ
หาหน่อไม้ออกมาแล้วก็เลยพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเข้าป่าที่เฮาเก็บเห็ดปวกลองเบิ่ง บาดเทื่อเพิ่นโผล่อีกซะเด้ค่ะเด้ เพิ่นก็โผล่อยู่เนาะเธอเนาะ
โผล่อยู่
เพิ่นก็โผล่เท่าที่แบบว่าเฮาเอาไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็โผล่ เฮาก็บาดเทื่อเด้ อีหยังก็จักหมกจักแกงเฮาก็เอาตะ อยากมาเด้ พุ้น เห็นบ่ งามอยู่เด้พี่น้อง ยังบ่ได้เฒ่านะค่ะ เพราะว่าซุมนี้ที่ว่าเฮามาเมื่อวานนี้ เพิ่นก็บ่โผล่ ไปค่ะ พี่น้อง โผล่ขึ้นมาหลายอยู่เด้ค่ะ ว้าย ดึงสิล่ะค่ะ โผล่หลายอยู่ แต่ว่าคันโผล่มาบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นโผล่ขึ้นมาอีกกะ หอยก็บ่มีอาหารเช้ามื้อนี้ เพิ่นก็มากินแล้วก็แมงบ้งเกลือ แต่ว่าดอกแข็งดีดี บ่แม่นเห็ดเฒ่าเนาะ เพราะว่าเฮามาเก็บเมื่อวานเพิ่นก็บ่โผล่เด้ ดอกพุ้น บ้าง นี่พี่น้อง นุ่มๆ ค่ะ ปวกจิก เออ นี่ นี่เมื่อวานนี่บ่ขึ้นเด้ ค่ะ
แข็งดี
แข็ง สีเพิ่นเป็นจังซี่ซื่อๆ พุ้น ดอกแข็งดีคือหยัง เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นคือบิดคือสอยจังซี่ล่ะพี่น้อง
แมงกิน
เด้ แมงกินค่ะ ออกไปหมดเลย
อ้อมโพนเลยครับ ทางป่าเลย
ปีนี้ทุกคนจะเว้าคือกันหมดเด้อค่ะ เซียนเห็ดกะย่าเฒ่าพี่น้อง ปีนี้ก็เด้อ ถ้าเซินก็ถือว่าเป็นเซียนอยู่ดิ ได้เก็บเห็ดแบบนี้หมด ย่างไปไกลๆ สามสี่ดอก แถมยังแมงบ้งกินอีกพุ้นน่ะ นี่แน่ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งแมงบ้งน่ะ มันเป็นตัวเดียว โอ้ย ผู้ใดย่านแมงบ้งนี่มาเก็บเห็ดบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง หลายนี่
เต็มเลยเกือบ ดอกของผสมกันไป
มาเบิ่งมื้อเช้านี่สักกะไคเนาะ หาเห็ดเวียกอยู่พี่น้อง รุ่นนี้ละ ค่อยเก็บได้หลาย
ก็เป็นเต็มตาเร็วติ พุ่น หมู่เห็ด
มาเด้อพี่น้อง พ้อหมู่หนึ่งค่ะ หนุ่มๆ เด้อค่ะ บาดสอยหมดเนาะ บาดเอาแบบนี้เลย ขาเพิ่นบ่มีดอกค่ะ อันนี้เห็ดปวกจอมดำค่ะ ปวกจิกค่ะ แต่ว่าจอมดำ บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มีหยังเอาดอกค่ะ พุ้นน่ะ ลามไปข้างในอีกเถอะ ลามไปหมดเลย โอ้ ขาแกนติกพี่น้อง พุ้น ไปทางนั้น เออ สองดอกงามนี่อยู่ ไป
สาม
อุ้ย เห็ดปีนี้นะ มึงดู พี่น้อง ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วเนี่ยเนาะ ไป
ไป
เห็นบ่ เห็ดมื้อเดียว
บ้านนี่มาส่องอยู่
มาส่องก็บ่เห็น จะส่องโลด ส่องจังใดก็ส่องบ่เห็น เห็ดปวกอันนี้ เร็วคือหยัง ซั่นมื้อเดียวก็สิได้เหลือใจแล้วบ่ นั่นเฮาสิว่าเฮาเผลอมื้อเดียวบ่ได้บ่ เผลอมื้อเดียว
ไม่บังอยู่เด้อ ที่วงต้นเดียวนั่นน่ะ เออ ละ ดอกงามอยู่
งาม โอ้ย เออ
ครับ
บ่พี่น้อง เคลียร์เบิ่งนำ ตุ่มก็มี ค่ะ
ครับ
ดอกนี้
โอ้ จอมดำจริงๆ หน้าตูด
จอมดำ พันหน้าตูดพอดีพุ่นน่ะ นะ เคลียร์เบิ่งนำเฮา กีมบ่มีหยังที่พี่น้องสาวอยู่ ย่านเพิ่นเจียน ในนี่ 4-5 โมงงานนี่นี่ มืดตึบเลย เพราะว่ามันป่าหก บ่ได้เอาโคมมา
ครับ
เห็ดออกอยู่นำจังซี่เนาะ แปลก
ๆ มันหกไม่ออก
แปลกๆ มันก็จะเข้าไปข้างในพุ่น มันก็พี่น้อง เบิ่งต่อซอยนี้
โอ้ย ยาวอยู่เนาะ
ยาวอยู่ แล้วมันว่าหยังก่อ หอยบ่มาเลียมากินเพิ่นบ่ โอ้ แข็งดีเป็นหยังเนี่ย ก็เสริมแฮงมากเด้อค่ะ เก็บเห็ดปวกที่เก็บดอกซะเนี่ย เพราะว่ามันน้อย ดอกจูมมันบ่ได้กินหยังเลยเด้ แค่เฮาเห็นดอกจูมเฮากะว่างาม
ใช่ครับ ดอกงามขาแข็งครับ
หมู่เพิ่นหั่นล่ะ เก็บดูพี่น้องเนาะ คันพี่น้องบ่กิน บ่ได้เก็บแบบนี้ก็บ่ได้กินเห็ดปีนี้
ครับ
โอ้ หวานนี่ ดูนี่ นี่ ดูนะ เลยหมด ดอกเกิดลุ้นกับได้ เกิดก้อนก็ได้โรยลา
ครับ
แมงกินหมดพี่น้อง พุ่นน่ะหลายอยู่เด้เห็ดน่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ บ่ทันแมงดอก
นี่ ได้แล้วครับ
ได้อยู่ค่ะ พี่ พี่ พี่
โอ้ ดำดีเว้ย
มันจะบ่ได้เคลียร์ป่ะเนี่ย นุ่มๆ อยู่ พุ่นน่ะ เห็นปะ จอมดำ จอมดำ เหยียบหัวไปก็มีแล้วเมื่อวานนี่เนาะ โอ้ย แต่ว่าคนก็มาเอาตัวเนี่ย เหยียบนี่เนี่ย
โอ้ หมุนปุยเลย
พี่น้องมา ได้เก็บส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เห็ดปวกล้วนๆ หมกกินเหอะ เฮ็ดส้มคั้นส้มกิน นี่ ดอกงาม
ไม่เหยียบไป
พุ้น
ครับ โอ้ ดำดีเนาะ
ดำดีพันนี่ โอ้ยเนาะ ดูพี่น้อง มื้อเช้านี้สิบานพอดี นี่ นี่เห็นดอกนี่ดู นั่นกิน อันมดกิน หอยกิน
พุ้นข้างในเห็นบ่
แหม ปีนี้เห็ดบ่จุ่ม โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวกค่ะ จอมดำเพิ่นบ่ได้เฒ่าเด้อค่ะ แมงกินเพิ่นนั่นเห็นบ่ ยังบางๆ ขาวๆ ไป
ไปครับ
น่าจะไปเห็นพุ้นน่ะ ก็ซากไปหมดเลยปั๊ม โอ้ย ผู้ใดจะไปเห็น คันว่าบานรุ่นนี้
แต่ก็นุ่มอยู่
มันกี่ลายเขาเห็นหมู่ก่อนนี่ก็ไคเนาะ โอ้ย เหลือดอกนึงเหรอ
มีอยู่
เดี๋ยวพี่ไปก่อน พุ้นน่ะ โอ้ เห็ดปวกไปหมดค่ะ พุ้นน่ะ
เอาไว้เลย นุ่มอยู่น่ะ
เสียดายเด้ ดู ได้
มาก็บ่เห็น
ดอก บ่เห็นคือว่า
ดอกนุ่มๆ พี่น้องเห็นบ่
เหลือดอกนึง
นี่นุ่มตั้งหนาพี่อีก
ดอกนุ่ม มันเกิดที่พี่เหลือดอกเดียว
ใหญ่นุ่ม
โอ้ย นี่คุณเอา โอ้ย นึกว่าไหนบักลำไย บ่แม่น บ่แม่น อย่าเพิ่งเหยียบเด้อเถอะ พอดอกนุ่มอยู่พี่น้อง ตอนแรกนึกว่าไหนบักลำไย นี่เกิดขึ้นมาก็ซ้ำนี่แหละค่ะ ผู้ใดไปเก็บก็ได้ซ้ำกันหมดนี่
นี่สอง
ผู้ใดเนี่ย
นี่เปิดไฟพร้อมเลย เริ่ม
มันอึมครึมค่ะ อากาศอึมครึม ดูพี่น้องดอกนุ่มๆ นี่เนี่ย เกิดมาหันแมงกินหมด เห็นบ่ ดอกได้รอดจากขาแมงได้เนี่ยกะไคเนี่ย พอสมบูรณ์แบบค่ะ มา เบิ่ง ออกห่างเนาะ แง้มๆ พี่น้อง มาดิ ดอกนุ่ม ดูไผจะไปเห็นพี่น้อง มันบ่อยู่ใกล้กันปานนี้ สาวเสริมก็บ่ได้เห็นเด้อเนี่ย ย่างมาก็คือโดดใส่ดอกนี้โลด เด้
ครับ
คือว่าบ่ ไผจะไปเห็น เปล่าหกดอกน้อยๆ ปะเนี่ย ว้าย
ครับ
นี่ มึงดูพี่น้อง เห็ดปวกซะนี่ ทอกัน
กับเห็ด อยู่นาเนาะตะกี้เนาะ
<laughs> ทอกันกับเห็ดปวกไก่น้อยพอดี ที่ทอซ้ำเห็ดได้กะยาเด้อพี่น้อง พุ่น บ่ดอกตวง
มีไปอยู่
ทอได้เฮาก็เก็บ โอ้ย ดอกจุ่มหลายอยู่
หลายอยู่
เคลียร์กันเด้อ
จะเข้าเหยียบมาเด้อ มีสามอยู่นี่ จุ่ม พี่ข้างหน้าพี่
สี่ปะนี่ เห็นบ่ พี่น้อง หมู่หนึ่งพี่น้องเด้ ใกล้ๆ เป็นหมู่หนึ่งฮะ
นี่
เห็ดเฮาแห่งดอกใหญ่ <laughs> เห็ดแห่งดอกใหญ่อยู่ ใกล้ๆ พี่น้อง
หลวงพ่อปวกแล่นพุ่นน่ะ
ฟังเสียง คันยังว่า ไอ้แหล่ว่า ฟังเสียงรถ
หม่องนี้แล่นของเห็ดออก
แล่นนั่น โหวับจังซี้
เห็ดจะออกหม่องนี้
เห็ดจะออกหม่อง
ปวกมันขึ้นเทิงซั่น
เพิ่นปวกอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าน้ำตกมา งามงามพี่น้อง
นี่แหละอยู่ใกล้ๆ มันใหญ่กันเนาะ
ใหญ่กัน
มันเห็ดบ่เป็นตุ่ม เห็ดใหญ่ครับ
เห็ดใหญ่ แต่ว่าเห็ดหมู่เดียวกันล่ะค่ะ
ครับ
อีกดอกหนึ่ง
มันใหญ่
กระเทิงอัน ปลาเปื่อยเนี่ย เทื่อมีหมู่เนาะ มีสองดอกนี่หว่า หมู่กันคือหน่อยแท้เนี่ย
ย้วยไปเนาะ
บ่ดิ เฮาก็มาขอแมงกินเนาะ แมง
นุ่มๆ นำ พี่เนาะ
เมิดนุ่มๆ อยู่พี่น้อง
นี่ๆ เต็งกาไม้เต็งเงินน่ะ
เห็นเด้อ ดูล่ะ
ดอกงามๆ น่ะ
ดอกงามๆ น่ะ โอ้ล่ะ พุ้นน่ะ เป็นหมู่อยู่ แมงหอยกินหมดดอก เพีย เป็นจั่งใด
เด้
โอ้ย นุ่มละ พอนวมละ พอเมื่อวานนี่สักกะไคนี่ เลือกได้อยู่ เลือกเอา ดอกขาวๆ แน่
แมงก็มากินของกัน
แมงก็มากิน มันแม่นตะกิ่งเกิดเด้อค่ะ หอย พุ้นน่ะ เต็มไปหมด แม่นเห็ดหมด แล้วว่าบ่เสร็จแมงหมดค่ะ นุ่มๆ อยู่เด้ โอ้ พุ้นน่ะ แม่นไปหมดเนาะ เสียดายนี่พี่น้อง แมงกินหมด ก็แบ่งกันกับแมงละเอา นุ่มๆ อยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ มันบ่ได้เฒ่า ว่าแมงกินหมด นี่ดอก
นี่หางปลาครับ ครับ ครับ
แข็งๆ อยู่ โอ้ พี่น้อง หมู่เนี่ย
หมู่ใหญ่หมู่นี่ ถ้าได้เบิดนี่
หมู่ใหญ่ เสียดายนี่เนาะ บ่มาเห็นเมื่อวานนี่ เอาลองเบิ่งดูค่ะ
แข็งๆ งามๆ อยู่มา
เด้ งามอยู่พี่น้อง สีเพิ่นบ่เป็นตาอุ่นใจย้อนหยัง เพิ่นเป็นเห็ดจอมดำเนาะ ดู
แม่นไปเบิด เพี้ย
เห็ดปีนี้มันมาเกิดอยู่ฮกกระดอกกระเดือแท้ เห็ดมันสิบ่งาม เข้าไปอยู่ในกระต่าพุ่นค่ะ ใครเนี่ย โอ้ ผู้นั้นเป็นแผง ผู้นั้นเธอ
เห็นเดียว ไม่บัง
พอคันแม่นมื้อวานนี่เฮามาก็บ่ได้คือเก่า เพิ่นจูมนะ เอา ก็เสมอตายว่าคนจะเห็นเนี่ย นอกจากว่าสิมีดอกหนึ่งอะเนาะ บานเนี่ยเฮาส่งสัญลักษณ์ก่อนซะ เอา
เต็มไปเลย แม่นเบิดเลยเลย
เต็มหมดที่นี่ พุ่นน่ะ
บ่เบิด แล้วก็ไปนั่น
โอ้ย แห่งดอกน้อยดอกหนุ่ม กลุ่มหนึ่งนี่ทรงหนุ่มกว่าอยู่เด้
นี่ซุ้มหน้าแห่งหนุ่ม
ทางไหนอะพี่น้อง เต็ม โอ้ อย่าเพิ่งล่นเด้อ ถืกน้ำเกลือก่อน น้ำเกลือก่อนเด้อ โอ้ เห็ดปวกเอ้ย จะมาหลีกระดอกกระเดือดแท้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งดูเนี่ย เนี่ย แม่นหมดพุ่นน่ะ
นี่แม่นแต่พี่ไป
โอ้ย พี่น้อง พลาดแล้ว พลาดแล้ว เสียดายเด้ หมู่นี่ก็ซ่าหนึ่งอยู่นั่นนี่นะ ดู หมู่นี่ก็ซ่าหนึ่งอยู่ บ่แม่นแค่สาวเสริมเก็บอยู่นี่เด้อค่ะ อยู่ในใบไม้นี่แม่นหมดพี่น้อง เนี่ย ดู เนี่ย เอาอยู่ดอก ยังน้อยก็สิได้ขาเพิ่นแหละ ดู ตะขา พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ เหลือใจเด้ เหลือใจเด้
กินนมดีอยู่นะ
แฮ่งเป็นเห็ดปวกจอมดำล่ะ เพิ่นก็สินั่นง่ายอยู่ ขามาเฮ็ดสมเด้อ
แม่นไปเบิดเลย คุณอ้อมกอเลย
อ้อมไป แม่นหมด เก็บเอาขา เอาขาเพิ่น ขาไปเฮ็ดแจ่ว
ยามมาเห็นดอกเห็นดอกเพิ่น
อุ๊ย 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 อุ๊ย
ไหว ครับ
เบิ่ง เนี่ย เต็มไปหมด โอ้ย อยู่ในใบไม้พุ้นพี่น้อง
เสื้อ
บ่เอาดอก ไว้เป็นเสื้อปีหน้าซะ
เดี๋ยวจุ่มๆ พู้นน่ะ โอ้
โอ้ย โอ้ย
ไม่ เบิ่งปลา เพื่อจะเห็นเห็ด
ทุบเข้าไปเบิ่ง ว่าเพิ่นสิพอได้บ่ เสื้อเพิ่น
เบิ่งหางหยังน่ะ นะหางหยัง มันดีอยู่สิ
นุ่มบ่ ไข่ก็ข้างนอกอยู่ตอนนี้ กักซากอยู่บัดนี้พี่น้อง โอ้โห
ก็ได้ดีตาเต็มตา ก็ได้เบิดเนาะ
ได้หมด แต่ว่าจะสิได้อยู่บ่ล่ะ ทั้งบ่บานรุ่นนี้ก็อยู่ในใบอันไม้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หลามออกไปข้างในบ่แม่นน้อยๆ โอ้ พุ้นทางพุ้น เอาล่ะไป มันบ่เป็นตาเอาปานใด
ป่าเห็ดหกหกปีนี้
หกกระดอกเดือดเด้อพี่น้อง ไป ไปจะเข้ามาซองมึงล่ะเนาะค่ะ หกคักหกแน่ มื้อนี้ว่าพุ้นน่ะ จะหมก ล้างแล้วก็หมก
ไปครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ
ได้เห็ดเถา <laughs> ได้เห็ดบานเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก็เป็นมื้อของเพิ่นนั่นล่ะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ค่ะ
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วพี่น้อง เมื่อย คือเปียกหมดค่ะ เด้ เห็ดก็ได้แจ่วอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆ ล้างเอาใส่เกลือแล้วกัน แต่ว่าจังซี่เพิ่นบ่แม่นดอกเถาเด้พี่น้อง เห็นบ่
แมงกิน
เป็นเห็ดแมงซื่อๆ หั่นบ่แม่นเห็ดเถาเด้ เนี่ย คันได้จังซี่หมดก็ยังไคอยู่เนี่ย มันก็จะบ่เถาหลายนะค่ะ ก็มีเป็นบางดอกที่บ่เถาอย่างนั้นเสียเนาะ แต่ส่วนหลายเนี่ย ซุมอยู่หน้าเทิงเนี่ยมันเถาเนี่ย จังซี่ก็บ่เถา มันนั่นแมงซื่อๆ เลยค่ะ นุ่มๆ อยู่ ไปพ้อจอมดำอีกเนี่ย มันก็ฝันว่าแม่นคือเห็ดเฟืองบ่พี่น้อง ว่ามันบ่คือเห็ดปวกเลยเนี่ย
ดำ
ดำปื้อเลย เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้สาวเฉิ่มกลับหาพี่น้องหาหน่อหมอกหน่อไม้แล้วกัน อดบ่ไหวก็ไปเลาะเบิ่งขี้เก่านะ เพิ่นเอิ้นขี้เก่าซะค่ะ เพราะว่าเขาไปเอาแล้วจังซี่ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มแล้วกันในหูดำนำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ